นี่คือ Full Moon ขนาด 7.7 นิ้วนะคะ เป็นขันสมาธิ Full Moon ที่เราได้มาตั้งแต่รอบก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบเสียงกันนะคะ บอกเลยนะคะ Full Moon ใบนี้นะคะ เป็น Full Moon ที่มีความหนา ในระดับเรียกว่าหนาอยู่พอตัวเลยนะคะ ความหนาของขันใบนี้อยู่ที่ 7 มิลนะคะ ความหนาแน่นของมวลของขันเยอะมากเลยนะคะ เราลองมาทดสอบเสียงของ Full Moon ใบนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไร โอ้ คุณลักษณะพิเศษของ Full Moon เลยนะคะ คือเสียงที่เราตีลงไปจะมีความมั่นคงเข้มแข็งเสียงหนักแน่นมากนะคะ คือด้วยความที่จับขันมาหลายใบถึงจะได้รับสัมผัสได้เลยว่า การตีสำหรับขัน Full Moon เนี่ยเสียงเขาจะแบบมั่นคงจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับขัน Full Moon นะคะ เป็นขันที่มีคุณลักษณะพิเศษ นะคะ ก็คือเป็นขันที่เขาจะใช้ ส่วนผสมของแร่ในการทำโลหะขึ้นรูปนะคะ จะมีมากกว่านะคะ มากกว่าขัน single bowl แบบทั่วไปนะคะ แล้วก็พิเศษตรงที่ว่าขัน Full Moon ของเขาเนี่ย นะคะ เขาจะคือตามความเชื่อแล้วเนี่ยขัน Full Moon เนี่ยเวลาเขาทำขันเนี่ยเขาจะเลือกฤกษ์งามยามในการทำนะคะ เขาจะเลือกฤกษ์ยามในวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ จึงเป็นที่มานะคะว่า Full Moon นะคะ ขัน Full Moon นะคะ จะเป็นขันที่ไม่ได้มีการกัดลวดลายเยอะมากนะคะ หลักๆแล้วเขาก็จะมีนะคะ เป็นตีสัญลักษณ์ลวดลายนี้จะเป็นยูอี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นมนตรา 6 พยางค์มนตราอันศักดิ์สิทธิ์ยอดนิยมของพระอวโรติเกศวรที่ชาวทิเบตนับถือกันมากเลยนะคะ เป็นมนตราแห่งความกรุณานะคะ ก็คือโอมมณีเปเมฮูมนะคะ หรือโอมมณีปัทเมฮูมนะคะ ก็เป็นงานทำมือหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วงานขันของ Full Moon นะคะ จะเป็นงานแบบ handmade จริงๆเลยนะคะ จะไม่ได้แบบเป็น machine ที่แบบทุกอย่างต้องตรงเป๊ะนะคะ สวยงาม นี่มันจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของขัน Full Moon นะคะ เป็นขันที่บอกเลยว่าศาสตร์โยคะนะคะ จะนิยมนำมาใช้ปฏิบัติฝึกโยคะมากๆเลยนะคะ เพราะเขามองว่าเป็นขันที่ดีที่สุดใบหนึ่งเลยนะคะสำหรับ Full Moon เสียงนี่แบบว่าหนักแน่นมากๆ เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบ ในการ ใส่สายน้ำร่วมกับการวนขันร่วมไปนะคะ มาทดสอบเสียงสำหรับ 7.7 นะคะสำหรับ Full Moon ใบนี้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อความเป็นสุนทรียะเราก็จะใส่ ใบไม้ลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความสวยงามความชุ่มฉ่ำการร่วมขับขานบรรเลงนะคะ และนี่เลย มวลเหล่าบุปผาหรือดอกไม้กล้วยไม้ของเรานี่เองนะคะ โอเค เยอะเลยนะคะ นี่จะเป็นเรื่องของการร่วมบรรเลงกับสายน้ำนะคะ หลายๆท่านก็จะนำน้ำมาใส่มาเติม แล้วก็ทำเป็นน้ำพุทธมนต์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โดยการนำไม้เนี่ยมาตีบนรอบขันในทิศทักษิณาวัตรล้อมรอบนะคะ เวียนขวา มาลองดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวดูใกล้ๆ นะคะ สักครู่ นี่เลยค่ะ โอ้โหนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสายน้ำนะคะเซ็นลงที่กายสัมผัสของมือนะคะ รู้สึกเย็นชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ โอ้ นี่เลยนะคะ เสน่ห์ของฟูลมูล นะคะ เสียงที่ทรงพลัง นะคะ เสียงที่มีความกังวานทรงพลังของขันฟูลมูล สำหรับใบนี้นะคะ เป็นใบที่ยังไม่มีเจ้าของขนาด 7.7 นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาของขันอยู่ที่ 7 มิลนะคะ มีความหนาพอสมควรเลยนะคะ ท่านใดสนใจสำหรับขันใบนี้ก็แจ้งมาได้เลยนะคะ สำหรับใบนี้มีใบเดียวนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สำหรับการรีวิว ฟูลมูลเบอร์ 7.7 ค่ะ